สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวอุบลกับแฟนสิพามากินต้มปากหนามเปื่อยๆกับอันจิ้มแจ่วกับตับลวก กินกับตำแกล้มกับตำซั่วนำพี่น้องจักหน่อย ไปจ้าไปแซ่บนำสาวอุบลกับแฟนจ้าแซ่บๆจ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามรับชมช่องสาวอุบลคนเขมราฐ
สวัสดีครับเขยอุบลคนละเอียดครับ
มื้อนี้สาวอุบลกับแฟนสิพามากินต้มปากหนามเปื่อยๆแล้วก็ตับลวกพี่น้องลวกตับจ้ำจิ้มแจ่วขมๆนำแล้วก็
ต้มปากน้ำ จ้ำแจ่ว ขาดบ่ได้ <laughs> กินข้าวเหนียวนำพี่น้อง
ตำซั่ว ผัก เออมีข้าวเหนียวนำพี่น้อง
ผัก
ผักแกล้มก็มีออร์แกนิกพี่น้องกับหยังทั้งนั้น
ดอกอิหยังเกาะดอกอันกวางตุ้งพี่น้องกวางตุ้งดอก
กุ้งกุ้งดอง
ทับอยู่นี่ละหลายเติบอยู่พี่น้องปากน้ำทับไว้
จังใดสาวอุบลก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามและมาให้กำลังใจสาวอุบลคนเขมราฐเด้อจ้าสาวอุบลก็ขอบคุณเลยนะ
ขอบคุณครับ
เด้อจ้าเด้อป้าจ๋ามาแซ่บได้จ้า
เอาเข่าลงก่อนเนาะพี่น้อง
<laughs> มาข้าวเหนียวก่อน
มีเขียงหั่นคือเก่าเหรอพี่น้อง
สาวอุบลก็กินกับปุ่นก่อนนะพี่น้อง
กินก่อนเลยทางนั้นมีตับลวกมานำอืมอ
อืมื
มอืมโอ้ยมันละทีครับทีแคบเนาะพี่น้อง <laughs> ก็ยังหมุนกินอยู่น้ำต้นไม้อยู่เลยนี่เดี๋ยวนะอืม
กินหม่องธรรมชาติ
อืมอืมหั่นก็ต้องโยกมาทางหลังจักหน่อยเพราะว่ามันติดต้นไม้ <laughs> นี่ว่างทับตับเราเดี๋ยวอันหนึ่งจังหั่นเนาะพี่น้องเนาะ
ตับลวก
เฮ้ยอันใหญ่ๆ
เห็นบ่พี่น้อง
อืมนี่นะกวางตุ้งดอกมันทับอยู่พี่ตัวนี่เป็นยังไงตำซั่ว
อืมครับ
น้ำได้กระแซบอ่ะ
อืม
<laughs> เข้ากันพี่น้องตำเจียวขมๆอืมฟังเสียงนกฮ้องไปนำนะพี่น้องธรรมชาติ
ธรรมชาติ
<laughs> อืมครับแซ่บ
อืมมันตะกรอบเนาะ
กรอบดีอยู่เด้มันก็ตำซั่วอยู่พี่น้อง
กินบ่สุภาพจั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเด้อ
แบบ
แซ่บอีหลี
ตอนแรกว่าสิเอามาจ้ำแจ่วซื่อเด้อพี่น้องสาวอุบลอีกแล้วขอจักหน่อยหนึงแล้วว่ะ <laughs> ก็ตำบักหุ่งมาเป็นแจ่วแล้วว่ะอืม ว้าแต่มันฮ้องนะพี่น้องบ่เห็นโตมันจักเทื่อ นกกระจอกก็บ่แม่นนะเนาะเสียงนกหยังแนวนี้
มันอยู่เทิงหลังคา
มันอยู่เทิงหลังคาเทิงตึกเพิ่นนะพี่น้อง เอาหยังมาห่อกับนี่ก็แซ่บนะ
มา
จ้ำแจ่วห่อผัก
นั่นบ่
ฮ้องดีขนาด
มันจั่งบ่เงียบ
อืม ยังกับแก้ติ
ฮะอืม
อืมบ่ได้ยินเสียงฮ้องอยู่สองมื้อแล้วพี่น้องกับแก้
อะ
อืม เหงาเนี่ยแล้วจนได้ตัดเอา
กรอบบ่
ยอดมันก็จะแก่แหน่ยอดมันก็กรอบอยู่
อืม
อืม อืมเอาออกว่างมันก็มันหลายโพด
อืม เอาให้พี่น้องเบิ่งกัน
งามงามพี่น้องปานดอกไม้ อืม คุยกับตำซั่วเรา
แซ่บ ไป
ครับ
กินแจ่ว
มันอ่อนดี อืม
แขนสาวบ่ เนาะ
หือ แซ่บบ่
แซ่บจ้ะ
เผ็ด
เบาแน่อยู่พี่น้องมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดซี้ดซ้าดปานใด แต่กระเพชรก็
ปากน้ำก็ตำซั่วก็แซ่บแบบได้
อืม
ปากน้ำก็ตำซั่วก็แซ่บอยู่ มื้อนี้แดดแห้งพี่น้องมื้อนี้แดด ครึ้มอยู่สองสามมื้อมื้อนี้แดดอย่างคัก อืม น้ำตำบักหุ่งคือน้ำหยังมาขอนอยู่พี่
อ่ะ
อืมครับอันผัก
น้ำลวกตับ
เออ ตำบักหุ่งบ่ค่อยมีน้ำปานใดมื้ออัน
ขอบคุณนะคือ
มันเป็นข้าวปุ้นอืด <laughs> ที่พี่น้อง
ตำซั่วมีแต่เส้นบักหุ่ง มีแต่เส้นข้าวปุ้น
เอาก็ตำซั่วเนาะ
สาวบนบ่ได้ใส่เส้นบักหุ่งเลย
ตำซั่วก็ตำซ้ำตำข้าวปุ้นเนาะ
ใช้ต้นหอมผักชีต่างหาก
เกือบแล้วเกือบเป็นซั่วข้าวปุ้นละ หวานอยู่ ถ้าหอดบักทั่วอีก
อืม
มันก็เป็นซั่วข้าวปุ้นแล้วนี่ แต่ว่านั่นตำแม่นบ่
อืม <laughs>
เลื่อนให้แน่นะ ซอยนะ อืม พี่น้อง
จัก ตับสาวบนลวกโดนโพดไปเนาะ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้มันแห้งบ่
ฮะ มันบ่นิ่มปานใด <laughs> สาวบนลวกโดนโพด มันน้ำได้บ่เนี่ย บ่พอเผ็ดปานใดเด้หันเสือขี้มูกเลยเด้อพี่น้อง
กินแต่ตำข้าวปุ้นลืมกินตับเด้อ
ฮะ
<laughs> ลืมข้าวว่าข้ากินแต่ตำบักหุ่ง <laughs> แซ่บสำหรับ
อืม เอาออกไปข้างนอก
หืม อืมจะลองมากิน
จ้ะ
อืม
อืม <laughs>
แซ่บ
เหงื่อเพิ่น ไขมันเพิ่นกำลังออกหน่อยหนึ่ง
กุ้งหวานหวาน
บ่ระวังลูก
มันกรอบ อืม ก็อยู่บ่เขา
พอแล้ว กินจะค่ำครับสาวบนนะเขา
พี่จะกับพี่น้องมันสีแห้ง
เผ็ดเนาะ
อืม โอ้ย
อืม
เฮ้ยบนโกนหนวดมาใหม่ๆพี่น้องโกนมาหั่นนี่โกนแล้วก็มานั่ง เหงื่อไหลลงมามันสิแสบแห้ง เหงื่อไหลลงมาแสบ ให้หนวดอ่ะ
ยังแต่ตับ เอา
สวยครับ
อืม
มันต้องกินไปน้ำหั่นไปน้ำเนาะพี่น้อง ได้อรรถรส <laughs> ได้อรรถรสในการกินนะ
หนึ่งพันบาท อืม
จังได <laughs> ตำซั่ว
ตำซั่วก็แซ่บหั้นแหล้ว
ตัวมันมีตำซั่วตับมันก็เลยบ่เบิด
สาวอุบลเล็งๆๆใส่ตาตำซั่ว อืมเส้นมันขาด เส้นมันขาด
พี่น้องแสบคอแห้ง แสบเหงือก <laughs> แสบอีหยังก็หนวด
ขาดแล้ว
โอ้ย โกนหนวดมาใหม่ๆเหือไหลลงมานะ แสบ อ่าพี่น้อง
บ่เบิด <laughs>
เหลืออยู่หน่อยหนึ่งเหลืออย่างเหลือตับ
เหลือแต่ตับอย่างเดียว
พามื้อนี้กับพาพี่พาน้องมากินต้มปากหนามเปื่อยๆพี่น้องกับต้มเอ้ยกับลวกหยังลวกตับเนาะสาวบนเราลวกสุกปวดแล้วว่า
ลวกตับ
<laughs> กับตำซั่วเผ็ดๆมาแกมจักหน่อยพี่น้อง หั่นคอยหั่นเอาอยู่หน้าห้องคือเก่าครับผมถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเลยนะครับ
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้สาวอุบลคนเขมราฐแหน่เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ